วิศิษฐ์ครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณชัยวัฒน์โหหนักแน่นมากเลยแต่หมายความว่าความหนักแน่นนั้นจะเป็นจริงได้หมายความว่าวันที่ 29 นี้ท่านที่ไปลงคูหาหย่อนบัตรต้องเลือกเบอร์
15 ครับแน่นอนครับคุณชูวิทย์เบอร์
ขอบคุณครับปรบมือครับ
15
นะฮะขอบพระคุณครับ ท่านชูวิทย์ตอนนี้ก็ครบทีมแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นตอนนี้ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับทีมที่ปรึกษาเมื่อกี้ขึ้นมาข้างบนอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาแสดงพลังเรากล้าของเราทุกคนให้ท่านที่อยู่ในที่นี้ทุกคนได้พบเห็นครับเชิญครับกราบเรียนเชิญครับ
ดินนี้มีตำนานเคยถูกรุกรานแย่งความเป็นไทย บรรพชนต้นตระกูลกอบ
ขอบคุณครับ
ให้เรา
ขอบคุณมากครับนี่เป็นทีมงานของผมนะครับซึ่งจะมีอีกหลายท่านฮะเพราะบางท่านยังรับราชการอยู่ และในความเป็นกลางเมื่อรับราชการอยู่ก็ยังไม่เปิดเผยตัวจนกว่าท่านจะลาออกจากราชการเสียเรียบร้อยซะก่อน วันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะเพื่อความชัดเจนในการทำงานผมจะเปิดเผยตัว ทุกท่านชัดเจนวันนี้นะครับสื่อมวลชนทุกท่านก็ได้เห็นนะครับว่าผมเนี่ย ไม่ได้ทำงานคนเดียว ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันที่29 สิงหาเนี่ย วันที่29 สิงหานี่เป็นวันสำคัญนะของพวกท่านที่จะต้องไปลงคะแนนไม่มีใครรับประกันท่านได้หรอกครับ แต่ท่านจะต้องเข้าไปกาเบอร์หนึ่งฮะ ต้องกาเบอร์หนึ่ง ท่านอาจจะรักท่านอาจจะชอบเบอร์อื่นนะแต่กาได้เบอร์เดียวคือเบอร์ 10 เบอร์15ฮะ
เบอร์อะไรครับ แหมขอคนที่อยู่ในที่นี้พูดดังๆกับผมเพราะผมนับ1 2 3 15นะครับ1 2 3
15
ขอบคุณครับจากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับผมจะให้ผู้ชายคนกล้าคนนี้เนี่ยนะครับได้มาเผยความในใจของเขาว่าเขารู้สึกยังไงแล้วเขากล้ายังไงที่จะนำพากรุงเทพของเราฟันฝ่าอุปสรรคนะฮะให้ไปอยู่หรือให้ไปเป็นมหานครแห่งความสุขณบัดนี้ผมขอท่านพบกับเขาอีกครั้งเบอร์15ชูวิทย์ กมลวิศิษฐ์
ท่านครับท่านพี่น้องคนกรุงเทพครับ ผมจะบอกสั้นๆว่าหลายยุคหลายสมัยแล้วที่ท่านเลือกผู้ว่า ท่านจะเลือกอีก100ผู้ว่ามันก็เหมือนเดิมฮะถ้าวันนี้ท่านไม่ได้จะปฏิรูประบบราชการของกทม อำนาจของผู้ว่า กับสภากทมมีความขัดแย้งกัน การเลือกสกสขและการทำงานของผู้ว่าผู้ว่าต้องนำเสนอนโยบายเพื่อไปผ่านสภากทมถ้าวันนี้สภากทมบอกไม่ผ่าน ผู้ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ ผมอยากจะนำเสนอประเด็นนี้เพื่อปฏิรูประบบ ราชการของกทมเสีย หลายยุคหลายสมัยที่งานของผู้ว่าเนี่ยไม่เดินหน้า งานของผู้ว่าเป็นเพียงการมอบกุญแจเมืองเท่านั้นหรือ งานของผู้ว่าที่จะต้องพัฒนาเมือง เป็นมหานครที่ใหญ่โตอย่างกรุงเทพกว่า10 ล้านคน วันนี้เราต้องคิดนะ วงคิดว่าจะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนแปลงระบบราชการของกทมให้มีความคล่องตัวสอดรับกับการเติบโตของกทม วันนี้12ล้านคนพรุ่งนี้13ล้านคนมาเรื่องปี14ล้านคน ประชากรเราหยุด เราไม่เคยหยุดนะเราขยายใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆวันนี้ท่านบอกว่าท่านถามปัญหาอะไรครับท่านถามปัญหาจราจร ท่านถามปัญหาจราจรกี่สิบปีแล้วครับ4ปีที่แล้วท่านถาม8ปีที่แล้วท่านก็ถาม12ปีที่แล้วท่านก็ถาม และผมเชื่อแน่ว่าผ่านไปอีก4ปี ปีนี้2547 2551อีก4ปีข้างหน้าท่านก็ต้องถามประโยคเดิมว่าจะแก้ไขปัญหาจราจรอย่างไร บรรดาผู้สมัครเป็นผู้ว่าก็จะมีนโยบายหลากหลายบางท่านบอกสร้างรถรางบางท่านบอกสร้างรถใต้ดินสร้างสะพานรถรางโลด สร้างวงแหวนรอบ 3 4 รอบ 5 รอบ ท่านพูดไปเถอะครับ วันนี้เนี่ยนะเรามีรถยนต์เพิ่มขึ้นเนี่ยวันละ 1,000 คัน เดือนหนึ่ง 30,000 คันไม่เคยหยุดเราจะสร้างถนนเพื่อรองรับรถเราจะตัดอุโมงค์จะตัดวงแหวนจะเพิ่มรถไฟฟ้าขึ้นไปอีกกี่สิบเที่ยวแล้วก็แล้วแต่ วันนี้เรายังเป็นปัญหาอยู่แน่นอนว่าการจราจรยังเป็นปัญหาของพวกท่านเนื่องจาก อำนาจของผู้ว่าหรือนโยบายต่างๆที่ผู้ว่านำเสนอเนี่ยนะบางอย่างไม่ได้ผ่านสภากทมเหตุผลเพราะบรรดาสก ต่างเล่นการเมือง วันนี้ผมบอกว่ากรุงเทพถ้ายังเล่นการเมืองอยู่เมื่อเราเริ่มต้นเล่นการเมือง การทำงานแบบการเมืองผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบการเมืองอยู่เสมอ มีพรรคบางพรรค ก็บอกว่า โดนดูดจนหมดแล้ว วันนี้จะออกมาบอกว่าให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้อง เห็นกทมเนี่ยไปคานอำนาจ ผมบอกไม่ใช่ฮะกทมไม่ใช่เวทีทางการเมือง วันนี้กทมบอบช้ำมามากแล้ว ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยงานไม่ได้แก้ถึงแก้ก็แก้ไม่ได้วันนี้ต้องเลิกฮะ แล้วพ่อแม่พี่น้องต้องหันมาช่วยกัน ผมบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งในสังคม ผมยอมรับตัวตนของผม ผมอยากจะทำงานอยู่ที่พ่อแม่พี่น้องให้โอกาสหรือเปล่าผมบอกขอทานคนหนึ่งคนเล่ร่อนคนหนึ่งถ้าเขาอยากจะทำเพื่อคนกทมจริงวันนี้เขาบอกเขาเลิกเป็นขอทาน แล้วลุกขึ้นมาทำมาหากินลุกขึ้นมาเก็บกระดาษสักชิ้นหนึ่งผมก็บอกเขาทำงานเพื่อสังคมแล้ว วันนี้ถ้าเกิดต่างคนต่างช่วยกันนะ ทุกคนจะเห็นกทมดีขึ้นผมและทีมงานทั้งหมดเนี่ยนะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างบรรดาข้าราชการกว่า 80,000 คนก็ต้องหันหน้าเข้าหากัน ประชาชนพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องหันหน้าเข้าหากันและทำงานแล้วเลิกพูดเรื่องการเมืองแล้วเลิกพูดว่าจะเอากทมไปคานอำนาจกับใครไปถ่วงดุลใครไอ้นั่นมันที่สภาใหญ่ไม่ใช่กทม วันนี้กทมบอบช้ำแล้วพอแล้วที่จะเล่นการเมืองเลิก วันนี้หันหน้าเข้ามาหากันแล้วทำงานกันอย่างจริงจังผมมีความปรารถนาอย่างแรงกล้ารวมทั้งทีมงานผมที่จะต่อสู้และกล้าแก้ปัญหาต่างๆของกทม วันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ว่าเราจะไปเล่นการเมืองผมทีมงานสำคัญนะที่จะเข้าไปแก้ไขวันที่29 สิงหาเนี่ยนะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะ ทุกท่านนะ กล้าที่จะเลือก ท่านบางท่านอาจจะไม่แน่ใจบอกไม่มีปัญหา เพราะท่านไม่แน่ใจมาหลายครั้งและท่านเลือกไปก็ยิ่งไม่แน่ใจเข้าไปใหญ่วันนี้ท่านเลือกฮะท่านตัดสินใจซะ วันศุกร์เนี่ยผมและทีมงานเนี่ยนะจะไปสาบาน ไปสาบานที่วัดพระแก้ว ไปสาบานตัวกับวัดพระแก้วที่วัดพระแก้วฮะพระแก้วมรกตบอกว่า ผมและทีมงานจะทำงานด้วยความบริสุทธิ์จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์จะไม่โกงไม่กิน ใครโกงใครกินแม้แต่บาทเดียวก็ขอให้ชิบหาย